หาน้องมึงละเออนั่นละ
หยุด เออ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วครับผม วันนี้นะครับมา เมืองงัวพี่กุ้งนะครับเนาะพี่กุ้งเพิ่นเพิ่งมานะครับผมห่างหายไปหลายมือนะครับเนาะ นะครับ สวัสดีครับไปครับ
ดีครับผม
มื้อนี้มีคนได้อายมานำเสนอครับ
ตอนนี้บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ เก็บไว้ว่าสิบ่ถ่ายเด้ย้านมัน ไป
ที่เด็ดนะเนาะ
<laughs>
โอ้พี่น้องครับ
เดี๋ยวล่ะ ลูกมันนี่นี่
งาม
ลูกนี่
งามกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นโคมเมนูได้เนาะ
แม่ลูกครับ
ลูกสาวอายุจักปีครับจักเดือนครับนี่
ที่เข้าปีครับ
อย่างประมาณจักเดือนครับประมาณ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ
นะครับเนาะ ไงสูงกว่าแม่ได้เด้นี่ นะครับ แม่เพิ่นกันนาหน้าเนาะ แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นเป็นง้อลูกได้ครับต้นนึงครับ
ลูกสองในท้อง
ลูกสองนะครับเนาะ
ลูกสองท้องห้าเดือนครับเนี่ย
ทองทองยังครับ
เค เอฟ หกแปดครับ
ทองครับ เค เอฟ หกแปดนะไอ้เนาะ
ครับ ห้าแม่ห้าแม่
สุดยอดเลยนะครับโคมนี่ ลูกซองนะไอ้เนาะตอนนั้นทองนะครับแสดงว่าแม่ยังปั่นอีกต่ออีกนะครับเนาะ ให้ลูกตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับไอ้ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเนาะ เป็นงัว F แม่นบ่ไอ้นี่นี่จังได๋
กำลังที่จดเอฟครับ
อ๋อกำลังจะจด F นะครับเนาะ
ครับ
ลูกเจ้า ซี วาย นะครับเนาะ
ครับ
ลูกสาวนะครับผม
เนี่ย ว่าตัวนี้มันได้สัดส่วนครับ ช่วงหน้ากว้างหนาสิบ่จ้อมเข้ากันหนาสิหน้าที่ใหญ่ขยายหน้าอกใหญ่
ครับ
ท้ายใหญ่หางใหญ่ใหญ่เบิด พ่อแม่มันส่งงาม
เอาสิได้ เอฟ ซี ซีดาครับผมบอกละห้าเลยครับ <laughs> ถือ เอฟ ซี ดามารอบนึงแล้ว ครบนี่จะได้ครับเปิดเท่าไหร่
สองแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับเนาะ
แม่ท้องห้าเดือน
แม่ทองหาเดือนนะครับไอ้
รับประกันท้อง
รับประกันทองนะครับผสมยังไง
ผสม เค เอฟ หกแปดครับ
kf68 นะครับเนาะแม่เจ้ากาเลสบ่ครับ
แม่ครับแม่
เป็นลูกของเจ้ากาเลสนะครับเนาะ โอ้แต่ว่าแม่นี่สง่าหน้าเนาะ
สง่าครับ
แม่สง่าพาเผยพี่น้องครับ
คุณเชื่องครับ
สีนี่ครับบตรงหัวนะครับผม
เดี๋ยวเหรอ
สีจำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ ซ้ำซื้อไปได้สามตัวนะเนาะ
ตาแมน
ครับซ้ำสามตัวพี่น้องครับ
ซื้อสองได้สามเบื้องหลังมันเดี๋ยวล่ะหลังมันนี่ทำเป็น หน้าหกหน้าแปดมาครับเนี่ย
นี่แหละครับแม่พันธุ์นะครับแม่บ็อกสุดยอดนะครับเนาะลูกสาวก็ เป็นลูกซีวายนะครับเนาะ
ลูกสาวให้สีข้าวก็แม่อีกนะ
ลูกสาวอายุสิบเอ็ดเดือนพี่น้องครับ สองแสนแปดหมื่น ห้าพันได้เนาะ
ห้าพัน
นะครับผม ผู้ใดมักสนใจนะครับ ผมก็โทรถามเพิ่นไอ้เพิ่นนะครับเนาะพี่กุ้งนะครับผมขอเบอร์ได้ครับไอ้ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองหกแปด
สองหกแปด
ศูนย์ศูนย์สามเก้าครับ
ศูนย์ศูนย์สามเก้านะครับเนาะหรือว่า Facebook ด้วยเนาะ
ครับผม
กุ้งเจริญทรัพย์พี่น้องครับ
ว่าดีทุกอย่างครับ
ดีทุกอย่างนะครับ
นิสัยรูปร่างหน้าตา ดีทุกอย่างถ้าเกรดนี่ถ้าเกรดนี่บ่ดีบ่ได้หรอกครับ
นะครับ จะเมืองไทยพี่น้องครับที่จริงไอ้เพิ่นกับยาเปิดพี่น้องครับ ผมมาจอบเพิ่นหลายหมื่นนะครับหลายเที่ยวแล้วผมว่าโคมนี่นะครับเนาะเห็นแล้วแบบสุดยอดพี่น้องครับ
หน้างาม
ปกติไอ้กับบ่ได้เปิดเป็นบ่ครับโคมนี่
บ่ครับก็คือว่าเอามาเป็นตัวหลักของพ่อของฟาร์ม
อืมเป็น
เอามาคัดไว้เป็นตัวหลักครับ
เป็นโคมโคมหลักนะครับเนาะ
แมน
คือว่าโลนี่ก็สิจด เอฟ หนึ่งมันไว้
แมนครับ
นี่ครับลูกซีวายนะครับเนื้อหนังครับทองนี่เอกลักษณ์ได้เนาะ
แมน
ลูกซีวายนะครับเมืองทองเลยนะครับผมเอกลักษณ์นะครับโอ้สีใหญ่กว่าเมียเนาะไอ้เนาะ
ใหญ่กว่าแม่ครับเป็นงัวหุ่นเฟรมใหญ่เป็นงัวเฟรมใหญ่เฟรมใหญ่กว่าแม่ครับมันแต่ละหางเหิง
ครับ งู สี สีแห้งเมียแหละครับงัว
ใหญ่กว่าแม่หลาย
นะครับเมืองไทยนะครับโอ้ถ่ายแม่ลูก
มันถ่ายฟ้าแฝด
ถ่ายฟ้าแฝดนะครับสีนี่
สีนี่บ่ต้องบอกถึง
เรื่องสีนี่บ่กินกันได้เนาะ
บ่
บ่กินกันนะครับแม่กระจำลูกกระจำนะครับสี
งัวเป็นงัวช่วงช่วงหน้าอกใหญ่
ครับลูกนี่ก็หนังย่นหนาพี่น้องครับอนาคตนี่ขยายต่อได้เนาะ
แม่นครับ
สร้างกรรมเนี่ยเดี๋ยวต่อนะครับแม่เพิ่นกับธรรมดาพี่น้องครับมึงที่แหละครับแขนอันตันนะครับเนาะแม่นี่เป็นลูกกระทบมันไว้
แม่นลูกกระทบครับ
ลูกกระทบนะครับแต่ว่าคุณนะครับเนาะ
หุ้น
มึงตีพี่น้องครับยื่นในท่าเลยนะครับผม
สังเกตเห็นบ่ผมสิหาแต่งัวแบบซี่มาเพราะว่ามันให้ลูกงามโครงสร้างมันใหญ่
ครับ
มันต่อยอดได้มันพัฒนาได้ครับถ้าแม่ใหญ่ๆอ่ะ
อืม
มันต้องติดลูกกระทบนำมันค่อยได้โครงสร้างตั้งแต่ละ
คุณลุงคนตีตีว่างัวมันสีราคาสูงไปบ่หรือว่าสูงเกินจริงบ่ในไอ้ว่าอย่างไรครับ
ตัวนี้
เหมาะสำหรับกลุ่มนี้ไหม
อ๋อตัวนี้มันมันอยู่ที่ความคิดนะครับมุมมองของแต่ละคนแต่ว่าของผมมันคือผมซื้อแล้วผมบ่เดือดร้อนผมซื้อมาไว้เพื่อต่อยอดในอนาคตคือตัวนี้เอาไว้ให้ดึงดูดว่าง่ายๆเป็นตัวต้อนรับแขกของฟาร์ม
ครับ
แล้วก็สามารถพัฒนาได้
เป็นหนาเป็นตาด้วยเนาะ
แม่นตัวนี้มันมันซองมันบ่ได้แพงครับถ้าเว้าในความคิดผม
ครับ
ข้างหน้านี่มันออกลูกมาอีกลูกมันก็ขายได้แสนอีกแม่นบ่แม่มันก็แสนตัวพุ่นก็แสนมัน
ครับ มันก็สมราคาเนาะเนาะว่าก็บอกนะครับ
แม่นถ้าเฮา งัวนั่นถ้าเฮานิ่งเฮาบ่บ่ขาดทุนหรอกครับนอกจากที่ว่าเฮาเฮาบ่พร้อมแล้วเฮาไปซื้อนะจากเงินก้อนหนึ่งเฮามันต้องใช้หลายอย่างแม่นบ่เฮาเอาเงินตอนนั้นไปซื้อมันนี่เดือดร้อนมาร้อนก็ขายขาดทุนไปส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นเดะแต่ถ้าเฮานิ่งเฮานิ่งเฮาบ่เดือดร้อนเฮาก็ซื้อบ่ได้ขายเฮาก็เอาไว้ในคอก
ครับ
มันก็ต่อยอดให้คอกเฮามีงัวงามว่าง่ายๆ
อืม
พัฒนาได้
ครับพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปได้ด้วยครับ
แม่นถ้าเฮาสิ เอาโตส่ำหนึ่งมันก็ได้หลายโตก็แม่นอยู่แต่ว่ามันก็บ่เด็ดขาด
คือผมมาผมผมผมมาเมืองซุมื้อนี่ผมผมก็หวังได้ว่ามื้อหนึ่งอ้ายสิพัฒนางัวจนฮอด เอฟ ห้า ได้นะ
อืม
อยากเห็นคือกันล่ะสิติดตามตลอดล่ะ
แม่นครับถ้าเว้านำว่าว่า เอฟ ร้อยอันงัวร้อยนั่นซื้อได้บ่ซื้อได้
ครับ
ไผก็ซื้อได้ถ้าว่ามีเงินแม่นบ่แต่ว่ามันบ่ท้าทายคือพัฒนาเดะ
ครับ แม่นครับเป็นงัว
ถ้าพัฒนานี่คือว่ามันมันสิภูมิใจกว่าเราไปซื้อ เอฟ ร้อย
ครับ
นำเขามาวางไว้เลย
คือว่าเราคัดได้เฮาคัด่
แม น
เฮาคัดพ่อคัดแม่ได้เนาะอ้ายเนาะปรับปรุงได้นะครับ
ยิ่ง ยิ่งลูกผสมถ้าเราสามารถบีดออกมางามๆได้ราคา สองสาม แสนจั่งซี้เรายิ่งภูมิใจกว่าที่ว่าขายงัวเลือดร้อยได้ สองสาม แสนพู้นเดะ
อืม
นี่ผมบ่ได้ว่าเลือดร้อยบ่ดีเดะครับหมายถึงว่าความภูมิใจมันสิต่างกันน่ะนะ
ครับมันได้เรียนรู้ขั้นตอนอ้ายดูแลนะครับพี่น้องครับมักก็สนใจนะครับเด้อโทรสอบถามเพิ่นนะครับผมหรือว่าพี่น้องอยากเข้ามาเมืองอยู่ฟาร์มนะครับเนาะอ่าพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองคำพี่น้องครับบ้านหนองคำนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับโทรติดต่อเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับเนาะหรือว่า
แม่น มันมีแรงจูงใจครับ
Facebook นะครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับตัวนี้ก็ราคา สองแสน คุ้มนี้นะครับราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเนาะอ่าแม่เป็นลูกสองนะครับลูกตัวที่สองในท้องนะครับเนาะผสมเจ้า kf68 นะครับผมเจ้ากาเลตนะครับเนาะรับประกันท้องได้เนาะ
รับประกันท้องครับ
หาเดือนไหมบ่ครับ
ห้าเดือนครับ
ครับผมแล้วก็ลูกเพิ่นก็อายุอายุ
ลูกลูกก็มีใบมีหลอดลูกผมกำลังสิจดเอฟครับ
ครับลูกมันสูงเท่าไหร่ครับไอ้ความสูงลูกเพิ่นไหม
ความสูงที่ร้อยสี่สิบหรอครับ
ร้อยสี่สิบนะครับแม่นี่ร้อยห้าบ่ครับ
แม่ร้อยห้า
นะครับประมาณนี้นะครับเนาะปาน
แต่เบิ่งเทื่อละ
ปานฟ้าแฝดแหละครับ
อุ้ยหางอีนาง <laughs>
ครับนี่แหละพี่น้องครับงัวถือว่าเป็นตัวเด็ด
ถ้าสิ
ในฟาร์มนะครับเนาะ
ถ้าสิว่าแพงมันก็แพงแต่ว่า
<laughs>
เว้าถึงอนาคตเว้าถึงความใฝ่ฝันไปข้างหน้านี่มันมันบ่แพงสำหรับผม
ครับโอเคไปขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ครับถ้าพี่น้องครับมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะพบกันคลิปหน้านะครับผมข้อมูลตัวใดผิดพลาดขอโทษขออภัยนะครับเด้อมาก็คุยกับเจ้าของงัวเพิ่นได้ตรงเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ